คุณอเจ้าทุกคนนะเจ้าค่ะ
ช่วงนี้พาทุกท่านครับย้อนอดีตสู่กรุงศรีอยุธยา
ขอบคุณค่ะ
กับท่านเจ้าขุนภักดี ซึ่งท่านมีลูกสาวแสนสวยครับคือแม่นางยูกิ
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ได้ครบหรือยังเพนปากกา
ได้ครบแล้วเจ้าค่ะคุณพ่อ
ใครที่ยังไม่ให้รีบมานะ ไม่งั้นถือว่าสละสิทธิ์นะ
ขออนุญาตเก็บก่อนนะเจ้าค่ะ
เพนปากกา
เจ้าค่ะคุณพ่อ
เมื่อกี้ ข้าแอบได้ยินว่าเจ้าคุยกับผู้ชายคนใด
คนใดหรือเจ้าค่ะคุณพ่อ
ก็เห็นมีผู้ชายคนหนึ่งที่มาคุยแล้วก็มาร้องเพลงกับเจ้าเขาคนนั้นเป็นใคร พ่อบอกแล้วใช่ไหม เจ้าเป็นผู้หญิง จะมาคุยกับผู้ชายไม่ได้ เจ้าต้องรักนวลสงวนตัว ไหนไอ้ผู้ชายคนนั้นมันไปไหน ฮะ มันไปไหนแล้ว
ไม่ไม่ดังเจ้าค่ะ
นั่น นี่แหละ เขาไม่ใช่คนยุคเราไม่ก็เลยไม่เป็นใจให้กับมัน
ว่าดัง
อ๋อดังแล้วเจ้าค่ะ
ครับพ่อจำผมได้ป่ะเนี่ยครับ
เจ้าพูดภาษาอะไร
ภาษาคนครับพ่อ
และเจ้าเราคิดว่าเราไม่พูดภาษาคนเหรอ ฮะเจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ถึงมากล้าเกี่ยวภาษากับลูกสาวของเรา
ก็ยูกิเดี๋ยวพ่อก็ลอง
ฮะ
ฮะ
ยูกิครับ
ไม่ใช่อันนี้ลูกสาวเรา
ไม่ใช่นะเจ้าค่ะ
เพนพกา เจ้าน่ะเป็นใครลูกเต้าเหล่าใครพ่อชื่ออะไร
เซอร์เอครับ
แล้วไอ้เอ๊ะน่ะมันคนบ้านไหน
สวัสดีครับอยู่ระเบียบวัฒนศิลป์นี่ครับ
ก็อยู่เมืองเดียวกันกับเรา ลูกเราไม่น่าจะใช่ นี่
แต่ โอ้ยไม่แหม่
อะไรเรือเจ้าค่ะ
แต่ว่าพอผมนี่ปกติสิบ่ขึ้นเวทีเด้ครับสินอนถ่ายอยู่รถปุ่นครับ
วันนี้ไม่ขึ้นไม่ได้เพราะเราได้ข่าวว่า มีพวกแม่หญิงทั้งหลาย ที่เดินทางมาจากโคราชมั่ง ชัยภูมิมั่ง อุดรมั่ง ว่าจะมาอุ้มตัวลูกชายเราไป ชนะ
ดังไหมเจ้าค่ะ
โอ้ ไปตอนนี้ <laughs> รับของที่ระลึกก่อนเพื่อเราจะจดจำได้ว่าพวกเจ้าเป็นใครมาจากไหน ถ้าเป็นลูกของเรามันต้องเสียงจางเหมือนเรา ฉะนั้นเจ้าเป็นคนเสียงดีขนาดนี้ไม่น่าจะเป็นลูกเรา เสียงดีที่ไม่มีใครเหมือน เอามีสตาฟไหม เชิญสตาฟสักสองคนหน่อยลูกมาลูกมา มาช่วยน้องหน่อยเร็ว ถ่ายรูปก่อนแล้วใครมีเขาเรียกอะไรนะสมัยก่อนเขาเรียกอะไรนี่ สมัยก่อนไม่มีกล้องใช่ไหม เขาเรียกอะไร เขาเรียกฟ้าเลี่ยมเนาะ ถ่ายรูปก่อนลูกถ่ายรูปก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณฝากไว้ก่อนครับฝากก่อนรูปถ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สงสัยขึ้น อ๋อต้องเดินมาทางนี้ขึ้นมันถึงจะถึงมั้ง
เอา พ่อคือยังหนีลูกพ่อพยานลูกพ่อเฮียบ่ครับ
ไม่ใช่ ลูกของเรามันต้องร้องได้ต้องลำได้ ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นลูกของเรา เจ้าต้องลำสักกลอนให้เราฟัง อย่ามืดตึ๊บ จีบสาวให้เราดูสิถ้าเป็นลูกเราจริงๆเอาแคนขอนแก่นมา
ยืนเหลียวมองส่องลาง สัมพังแจมยามแนมเห็น ป่านเดือนเพ็ญท่อแสงแบ่งไม้ใช้จอง
โอ้
ได้สำนีแล้วพ่อ
เราเชื่อแล้วเพราะว่าลำแหล่แหล่ไหลไหลจังๆมันต้องเป็นลูกเราแน่นอน แต่เจ้าจะจำพวกพี่ๆได้ไหมแค่นั้นแหละ
ขออนุญาตครับ
ว่าอะไร
สิวครับ
นี่อีเบล ฉันก็ไม่เข้าใจหรอกนะว่าท่านขุนภักดีคุยอะไรกันนักหนาวุ่นวี่วุ่นวายไปหมดเลยอะ หล่อนว่าไหมไม่รู้อะไรนะแบบโอ้ยวุ่นวี่วุ่นวายเสียงดังโคลุกคึกโครมไม่รู้เป็นเสียงอะไรนักหนา
แล้วทำไมวุ่นวายอย่างนี้ล่ะ
ฉันก็ไม่รู้คนอะไรไม่รู้เสียงคนมาจากในห้องแจ๊กแจ๊กแจ๊กเต็มหน้าบ้านเลยอ่ะเธอ
เออหนวกหูจังเลยเนาะ
ได้ยินข่าวมาอะไรจากโคราชภูเก็ตมาทำไมตั้งไกลขนาดนี้ก็ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
มาทำไมกัน
อุ้ย ท่านขุน
เอา
เจ้าจำได้ไหมนั่นคือใคร
เอาพี่เมฆตัวนี้
เอาไว้
ไอ้สวัสดีครับพี่เพียวสวัสดีครับ เอาจำผมไม่ได้จี
คนอะไรหน้าใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเหรอ
พูดไม่ดูตัวเองเลยเนาะ
ใครอะเธอ ดู แม่นางสุกัญญาแม่นางนาราแนนแม่นางบุษกร
เอา
ดูซิเจ้าว่าพวกนี้เป็นใครขึ้นมาเรือนของท่านหลวง
บาส เอาพี่เต้ว พี่แน่นพี่บีบูธ
แต่ว่าไซบัดนี้
เอา
ใครกันหรือ ข้าไม่รู้จักเลย
น้องก็ไม่รู้จักเลยค่ะ
หม่อมฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะ
มาขยับเข้ามาตรงนั้นมันมืด
ทำไมเรามายืนจุ้มกันอยู่ตรงนี้เนี่ย
คนนี้จะจำได้ไหมรูปหล่อๆหน้าตาดีๆดิ
เอา เอาไอ้ท็อปตัวนี้หน้าคล้ายๆกับผมเลย
ท็อปไหน
โอ้ย ท็อปน่ารักก่อนนะครับ
นรากรใดหรือ อันนี้ข้า คือใคร ข้าคือขุนนรา เจ้าเป็นผู้ใด
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้าเป็นใคร
พวกเจ้าก็คือลูกข้าทั้งหมดแต่พ่อหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขามาจากโลกไหนก็ไม่รู้เขาบอกว่าเขาเป็นลูกข้า ข้าก็เลยให้ทบทวนดูว่าถ้าเป็นลูกข้าจริงเขาต้องรู้จักพวกเจ้าทุกคน อ้าวคนนั้นทำไมไปหลบตรงนั้นลูกไปขโมยของใครมา
สวัสดีท่านพ่อ ปีนี้รู้สึกท่านพ่อ แก่ลงนะเจ้าค่ะ
เรากำลังอุตส่าห์ดีใจว่าจะหนุ่มไปหน้า <laughs> ที่ไหนได้
ท่านพ่อ พ่อหนุ่มคนนั้นเขาเป็นใครหรือ
เอา ไอ้ท็อปตอนนี้ไอ้สวัสดีครับ เออ ไอ้ก็ยังแต่งตัวอยู่ข้างล่างคุณไอ้คือมาหยัง
นี่แหละเขาถึงว่า ถึงจะคนละยุคคนละสมัยก็ตาม ถ้ามีความสัมพันธ์จะเป็นอดีตชาติหรือชาติปัจจุบันก็ตาม ถ้าเขาระลึกได้ เขาก็คงจะจำเราได้แต่พวกเรายังงงว่าเราจำเขาไม่ได้
จำได้ไหม
แต่คนนั้นเราคุ้นๆหน้าจังเลย คนที่สูงๆขาวๆเจ้านั่นแหละ
คนสุดท้ายรู้สึกมั่นใจว่าตัวเองสูงซะเหลือเกินนะ
<laughs> คนนั้นหน้าเหมือนผาแดงจังเลยใช่ไหม
อันตัวข้าคือผาแดงมื้อนี้นางไออยู่ใส่น้อมีบ่น้อมื้อนี้ เออ นางไอมาหลายหลายครับพ่อเอ้ย แต่มื้อนี้ว่า พ่อนางไออยู่หนาเวทีแล้วครับผม อันตัวเจ้าชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรหรือ
ซื้อต้าวหยองครับ
คัดจังหวะพอดีเลยต้าวหยองเอ้ย ตัวเจ้ามีชื่อว่าอะไรหรือ
ข้าชื่อแม่หญิงเพ็ญผกาเจ้าค่ะ เป็นลูกสาวของเจ้าพระยาประจักษ์ชัยแห่งเมืองไหทองคำเจ้าค่ะ
น่าไปอยู่นะไหทองคำนี่
ชื่อไพเราะเพราะพริ้งยิ่งนัก
แต่เราก็ถึงจะอยู่กรุงสาวัตถีก็ตามแต่วันนี้เราได้มีโอกาส ย้ายเมืองมาอยู่ที่เมืองเซ็นทรัล
เซ็นทรัล
ซึ่งเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มากมีทุกสิ่งทุกอย่างฉะนั้นเราคิดว่าเราน่าจะปักหลักอยู่ตรงนี้ยึดเมืองเซ็นทรัลไปเลย ฉะนั้น เราก็มีความสุขที่เห็นทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตา ถึงพ่อหนุ่มคนนี้จะแอบอ้างว่าเป็นลูกเราก็ตามแต่เราจะขอนั่งสมาธิดูก่อนว่าอดีตชาติจริงหรือเปล่า พี่น้องว่าใช่ไหม ใช่ไหม ถ้าใช่ก็พวกเจ้าก็คือเบิร์ดสิทธิ์บ่ได้เอาโตกลับบ้าน ฮะ อยากฟังเพลง
อยากฟังเพลงแล้ววะสัน
ฟังเพลงใคร อ๋อ
พอครับเพลงนี้นี่ตั้งแต่3 ปีที่แล้ววันนี้ครับผมยังจำได้เลย
เพลง3 ปีที่แล้วเพลงอะไรเนาะปูไข่ไก่หลงเหรอลูก
เลวัตอักนะลีลาวดีครับ
แล้วใครจะเป็นลีลาวดี
ผมยืมตัวลูกพ่อเลยนะครับ
ยืมได้แต่ห้ามเข้าใกล้นะเข้าใจไหม พ่อก็ห่วงลูกสาวพ่อนะ ไป ลองขยับมาอีกลูกเดี๋ยวเขาไม่เห็นความสวยของเรา เอา เห็นไหมขนาดเวทียังไม่เป็นใจเลย เจ้าคิดอะไรถึงจะมาลูกสาวเราไป เอาอาจารย์มือฟืม เรวตะใช่ไหม
น้อง ลีลาครับ ลีลาปะนะลีลาวดีครับอันจำเพลงนี้ได้ปะครับเคยร้องตั้งแต่3 ปีที่แล้วปะเนี่ย
สมัยช่วงโควิดใช่ไหม
อยู่ในใจเสมอจ้ะ หยอกหยอก
ขออนุญาตแม่น้องด้วยนะครับขออนุญาตทุกคนด้วยนะครับผม มางามแต่บูลูกผู้ใดดอก อายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอายบ
ก็ฮักคือกันละนอคันน้องบ่ฮักของบ่กล้าเว้า
่ เจ้าคนสันสูงเปรียบดังนกยูงอายมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้า แบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
คันเว้าจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่โนนา
ให้ลีลาวานี้เฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้พา
หอมแก้มอายได้บ่
โอ้ยกะอายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่ฮักกันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
เอา น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้
อยู่แล้ว
น้องก็หักอายยอมตายนำพี่
อายหักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัดหักไผเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
อยากเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดีชื่อเรวตา
ว่าเป็นสิว่าต้าวหยองกระดอกวะ
รอบสองจังเว้าก็ได้สนะค่ะอยากให้เว้านั่นนะ
จังสีนะแม่
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายนำพี
อายหักเจ้าอีหลีลีลาวดีอายเว้าจากใจ
่ อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัดหักไผเว้าไม่เดียวนี
ตั้ง้ใจฟังเด้อ
ตา
อายหักผู้สาวชื่อยูกิเป็นประกาศ
อยากเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวน้องยูกิ ชื่อ ไอหยองจ้า
โอ้ยบอกบ่ออก
เอา
สวัสดีครั
ขอบคุณค่
บ
ครับ
ะ
ครับผมก่อนสิ ช่วงเม็ดเล่ของน้องนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นช่อดอกไม้กำลังใจน้องนะครับผมในการทำงานนะครับ
ว้าวเสียงปรบมือให้กับน้องต้าวหยองครับบอกกำลังใจให้น้องสาว
ครับผมอากาศเย็นตามโซเชียลนะครับผมน้องกับบ่ค่อยได้พักผ่อนบางเทื่อกับเขาน้ำเกลือจริงๆครับแล้วก็บดน้ำเกลือ เป็นอย่างที่ก็หู้กับซองอยู่นั่นละ
บ่แม้แต่อายซองนกกับซองคือกัน
ครับผมก็
เสมอกัน
ขอให้น้องนะครับผมตั้งใจทำงานนะครับผมเป็นที่รักของทุกคนนะครับผมก็พักผ่อนให้เยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับหมอลำระเบียบวาทะศิลป์อินอยุธยาครับช่วงนี้ถือว่าพาพี่น้องอยากแต่งกายย้อนยุคให้พี่น้องได้เบิ้งได้ซื้อนะครับเมื่อนี้ที่จริงแล้วก็อยากให้พาพี่น้องย้อนอดีตไปเรื่องเล่าของยุคสมัยครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีแห่งสยามประเทศนะครับก็ได้มีวัฒนธรรมการแต่งกายที่สวยงามวัฒนธรรมไทยที่ได้แต่งกายสืบทอดกันมาเมื่อนี้ระเบียบวาทะศิลป์เป็นหมอลำภาคพื้นอีสานนะครับก็อยากมารวมนะครับแต่งกายในยุคสมัยของกรุงศรีอยุธยานะครับให้พี่ให้น้องถือว่าเป็นการมาเยือนถึงที่ครับพ่อครับได้มายามพี่ยามน้องก็เลยอยากเสียเอาบรรยากาศเอากลิ่นอายความเป็นอยุธยานะครับมาฝากพี่ตอนน้องบนเวทีหมอลำเบิงนะครับ
ครับมาข้างหน้าคงสีจัดเต็มหลายก็นี่นะครับเดี๋ยวให้มีเวลาซ้อมกันหลายก็นี่ครับ
แมนครับ
ขอบคุณเซ็นทรัลนะครับผมขอบคุณนิยมไทยที่ให้โอกาสกับระเบียบวศิลป์ได้มีโอกาสได้มาใส่ชุด ย้อนยุคที่ทรงคุณค่าในครั้งนี้
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่มี โอกาสได้มาร่วมสนุกสนานร่วมกันในวันนี้ครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
ว้าย อุ้ยตลกดีให้เนาะ
<laughs> ว่าได้จบตี
โอ้ยเนาะเกี่ยวคือเก่าเนาะพอเนาะ
<laughs> ยังอยู่ตี
เดี๋ยว ให้ถามได้ไหมเนี่ยครับ
ว่า
อุ้ยอยุธยาเนี่ยมันมีตะเกียบครูงามๆแต่มีหอดคอนเวิร์ต
เกือบนั้นท่านได้แต่ใดมา
ข้าได้มาจากตลาดนินจา
<laughs> อ่ะมอบความสุขกับพี่น้องในช่วงต่อไป
ครับวันนี้กสิให้ศิลปินเฮ้านะครับไปเปลี่ยนชุดการแต่งกายครับมาพอพี่น้องในช่องคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตช่วงนี้นะครับ